ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ซึ่งรายการถามสุดซอย ได้มีการสัมภาษณ์หมอปลา มือปราบสัมภเวสี โดยมีข้อความและคำถามดังนี้ครับ ก่อนหน้านี้มีเรื่องเกี่ยวกับการปักธูปกลับหัว คือยังไงคะ หมอปลาตอบว่า จริงๆผมไม่อยากจะพูด แต่พอฟังคลิปเสียงที่เขาด่าเราน่ะ เขาเปรียบเทียบเราเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าด่าสัตว์ผมไม่โกรธหรอก อาจจะเป็นนก หนูนาก็ได้นะ แต่วันปักธูปกลับหัวน่ะ คุณรู้ไหมว่าพอปักเสร็จ เอฟเฟกต์เกิดขึ้นมา เขาทำประชาคมไล่ออกจากหมู่บ้าน คำถามถัดมาคืออะไรยังไง หมอปลาก็ตอบว่า เพราะพี่ที่เขาไปปักธูปกลับหัวน่ะ สถานที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านเขา ไม่มีใครกล้าทำแบบนี้ ซึ่งทุกคนไม่คิดว่าเขาจะกล้าปัก ปักธูปไม่พอนะ เคี้ยวถ่านต่อ ไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีใครรับได้ แต่ผมบอกว่า ผมเป็นคนสั่ง ผมเดินทางไปขอโทษผู้เฒ่าผู้แก่ แต่จริงๆน่ะ เขาไปเชื่อหมอธรรมบุรีรัมย์ คือกลับคำสาบาน การเคี้ยวถ่าน หมายความ ความหมายคือไม่ให้มีผลเพิ่ม คำถามถัดมา พอหมอปลาออกมาแบบนี้ เหมือนทำให้เขาดูแย่ เขาว่ายังไงบ้าง หมอปลาตอบว่า เขาบอกเขามีหลักฐาน แต่มีน้องคนหนึ่งผมไม่เคยโทรหาเขา ก่อนมีการสาบาน ไม่เคยโทรหา แต่พอจะมีเบอร์โทรอยู่นะ โทรหาน้องนักข่าวคนหนึ่ง ถ้าเราโทรหาเขาก่อนปักธูปแสดงว่าหมอปลาต้องบอก ไปเช็คได้เลย ว่าวันที่มีการปักธูปกลับหัว อาทิตย์หนึ่งน่ะ หมอปลาเคยโทรหาเขาไหม ไม่มีทุกคนตกใจ แม้กระทั่งเมียเขาเองก็ตกใจ เขาไม่รู้ ไม่คิดว่าจะกล้าทำ เพราะสิ่งที่ทำน่ะ หนักมากสำหรับคนในหมู่บ้าน นั้น พอเรารับคำผิด คนในหมู่บ้านก็บอกว่าไม่ให้หมอปลาเข้าหมู่บ้าน สุดท้ายเราก็ต้องหน้าด้าน ทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของเรา ไปขอโทษผู้เฒ่าผู้แก่ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ หมอปลาไม่ได้เปลี่ยนสี แม่ชมพู่วันนี้ดีใจตาสว่างสักที รายการถามสุดซอยทุกวันเสาร์อาทิตย์ ออกอากาศเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาห้าสิบนาที ทางช่องเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง ดำเนินรายการโดยธัญญา ธัญเรศ เองตระกูล และณภัทร ธีรดิต ถากุล วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ได้เปิดใจสัมภาษณ์หมอปลา มือปราบสัมภเวสี ก่อนหน้านี้บอกว่าจะไม่ไปบ้านกกอกอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้น โดยคำถามที่ถามหมอปลามีดังนี้ครับ ก่อนหน้านี้เป็นข่าวดังมาก ฝั่งนั้นพูดถึงหมอปลาบ่อย ไม่ได้ชมเท่าไหร่ ค่อนข้างไปทางที่ด่าใช่ไหม หมอปลาตอบว่า ล่าสุดที่เขามีการอ่านข่าวทำประชาคมเรื่องพญานาค มีการวิเคราะห์กัน และบอกใครไม่รู้น่ะ พูดถึงเรา เรียกตัวเงินตัวทอง ลุงเขาพูด แต่เขาบอกว่าเป็นการตัดต่อ ถ้าตัดต่อรายการทีวี ไปเอาไอ้คนนั้นน่ะ มาทำงานเถอะ ครับ ตัดต่อได้เนียนมาก เนียนล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครตัดต่อเก่งเท่าไอ้คนนั้นหรอก คำถามถัดมา เมื่อก่อนรักกันมาก ตอนนี้ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้ หมอปลาตอบว่า ถ้าใครตามข่าว ผมเริ่มถอยออกมาตอนที่เขาระแวงว่าติดเครื่องดักฟัง ทำไสยศาสตร์ใส่ เรื่องการเปิดรับบัญชีบริจาค เรื่องยูทูบเบอร์ แต่สุดท้ายเขาทำ เขาก็ระแวงเพราะความคิดไม่ตรงกันแล้ว และที่หนักสุด ตอนผมจะไปหาเขา ครั้งที่สามภรรยาผมขึ้นไปก่อน เรานัดสองบุคคลให้มาเจอ แต่เขาอ้างไปรับหลาน ไม่ยอมมาเจอสองบุคคลนั้น เขามารับจริง แต่รับแบบปุ๊บปั๊บ หลานตกใจมาได้ไง คำถามถัดมา นัดให้เจอใคร หมอปลาตอบว่า คนสองคนซึ่งสองคนนั้น บอกว่าเขาไม่กล้าเจอหรอก วันนั้นเราประกาศถอนตัวเลย วันที่เก้าธันวาคม พอเราไม่เข้าไปยุ่ง ฝั่งนั้นพยายามสร้างคอนเทนต์ต่างๆ เพื่อเพิ่มยอดเขา เช่นเครื่องดักฟังต่างๆ เราก็ต้องออกมาชี้แจง พอเราท้ามาเปิดสิ ซิมหาย แต่เสือกรู้ว่าตังมี สองพัน บาท ให้ไปแจ้งความก็หาว่าตัวเองไม่เป็นผู้เสียหาย มันไม่ใช่ แต่วันนี้น่ะ คนละคนเลยนะ พอมีทนายปั๊บ โอ้โห ผมไม่ได้ว่าทนายนะ ผมว่าทนายเขาน่ะ มีไว้ให้ความรู้ทางกฎหมาย แต่ทนายบางคนน่ะ มีไว้ขู่ ชอบขู่ สงสัยไปผสมพันธุ์กับสัตว์อะไรสักชนิดหนึ่งน่ะ ชอบขู่เหลือเกิน เช่นใครพูดอะไรปั๊บ บอกว่าจะฟ้องกลับ อะไรเขาไม่รู้น่ะ แต่ก่อนหน้านี้นะ ไม่มีนะ เดี๋ยวนี้ก่อนถ่าย ขออนุญาตหรือยัง ก่อนสัมภาษณ์ขออนุญาตหรือยัง ค่าตัวหมื่นสองหมื่นไม่มาหรอก เสียเวลาเปลี่ยนไปเยอะ คดีน้องชมพู่ หมอปลายังยอมรับว่าตนไม่ใช่คนที่บอกให้ลุงพลนั้น ปักธูปกลับหัว และไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ที่ออกมาพูดแบบนั้นเพราะต้องการให้ความช่วยเหลือลุงพล เปรียบเสมือนไปเจอคนที่กำลังจะจมน้ำ ที่ไม่รู้ว่าเป็นคนดีหรือคนไม่ดี แต่ต้องให้ความช่วยเหลือไว้ก่อน ซึ่งครั้งนี้ ที่มาก็ตั้งใจว่าจะชวนพ่อและแม่น้องชมพู่ ขึ้นไปขอขมาหลวงปู่ลิ่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือ ที่ลุงพลเคยปักธูปกลับหัวด้วย ทั้งนี้ จึงเป็นเหตุให้ตนนั้นเดินทางมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ ขอขมาบนวัดถ้ำภูผาแอก จากนั้นหมอปลาได้ถามแม่น้องชมพู่ว่า ไม่สบายใจเรื่องไสยศาสตร์หรือไม่ และยังได้ชวนพ่อแม่น้องชมพู่ไปเที่ยวทะเลที่จังหวัดเพชรบุรี แม่น้องชมพู่จึงบอกว่าตนไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์แต่ไม่ลบหลู่ แต่ตนกลัวว่าจะมีคนเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ อาจทำใส่น้องชมพู่ การที่หมอปลามาในวันนี้ ส่วนตัวก็ยินดีต้อนรับ และก็ไม่ได้รู้สึกเครียด เพราะผ่านจุดนั้นมาแล้ว ส่วนเรื่องไปเที่ยวทะเล ตนขอให้ผ่านเรื่องวุ่นๆไปก่อน เพราะถ้าไปเที่ยวก็อยากไปด้วยความสบายใจ อย่างไรก็ตามพระมหาไพวันได้กล่าวให้คำสอนแม่น้องชมพู่ว่า ดีแล้วที่แม่น้องชมพู่ไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ เพราะ มันไม่มีอยู่จริง ถ้าไสยศาสตร์มีจริง หมอปลาคงทำใส่นางแบบสวยๆไปแล้ว แต่จงเชื่อในเรื่องของบาปกรรมเท่านั้น ทั้งนี้หมอปลาสอบถามแม่น้องชมพู่ถึงความคืบหน้าทางคดี ด้วยว่าทราบหรือไม่ว่าเมื่อ สองถึงสาม วันก่อนตำรวจได้นำเอกสารมาให้กับพระอาจารย์บุญมา เจ้าวาดวัดถ้ำภูผาแอก เพื่อเซ็นยืนยันคำให้การ กรณีวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม วันที่น้องชมพู่หายตัวไป ว่าขณะที่ลุงพลขึ้นไปรับพระครูบารัตน์ ได้รู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไป ซึ่งแม่น้องชมพู่ตอบเพียงสั้นๆว่า ตนรู้เพียงว่าตำรวจไปหาพระอาจารย์บุญมาเมื่อ สองถึงสาม วันก่อนคดีน้องชมพู่ สารวัตรแรมโบ้พูดชัดเจนแล้วคดีน้องชมพู่ ผล DNA น้องชมพู่ล่าสุด ซึ่งในตอนแรกนั้น ทุกคนต่างหวังว่า DNA ในหลักฐานดังกล่าว แต่สุดท้ายกลับไม่พบ ทางด้านพันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดช ฉายาสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลมองว่า อาจจะไม่เจอ DNA ของคนทำ จึงมาขอกล้องหน้ารถของน้าเสริม เพราะว่ากล้องหน้ารถหรือกล้องวงจรปิดเป็นพยานวัตถุที่สำคัญส่วนหนึ่ง จะเห็นภาพคน คิดว่าตำรวจคงไม่มี DNA ของคนทำ จึงไปเอาหลักฐานกล้องหน้ารถบ้านน้าเสริม เนื่องจากบ้านติดกัน น้าเสริมเป็นคนสำคัญของคดีนี้ที่ให้ข้อมูลสำคัญได้ ควรจะไปตรวจกล้องหน้ารถตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุ ส่วนประเด็นที่บอกว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะพักคดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์พันตำรวจโทดอกเตอร์กฤษณพงศ์ภูตระกูล ประธานกรรมการ สถาบันอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรม วิทยาลัยรัฐกิจ มหาวิทยาลัยรังสิต มองว่าแต่ละคดีมีความยากง่ายแตกต่างกัน บางคดีคนร้ายไม่ทิ้งร่องรอยไว้เลย อย่างเช่นในต่างประเทศคดีของ เอฟ บี ไอ ก็เคยมี โดยเจ้าหน้าที่จะเรียกคดีแบบนี้ว่า Cold Case แต่ไม่ได้หยุดสืบสวน เพราะอนาคตอาจจะมีเทคโนโลยีมาพิสูจน์ได้ว่าคนทำเป็นใคร ถ้า DNA หรือหลักฐานยังไม่ชัด ก็ยังไม่ออกหมายจับ อาจจะผ่านไป สามถึงห้า ปี ทั้งนี้ในบ้านเราสำนวนคดีจะเก็บตามแฟ้มบุคคล หากตำรวจนายนั้นย้ายไปสังกัดอื่น คนที่มารับทำงานต่อก็จะต่อยาก แต่ถ้าจัดเก็บเป็นระบบการทำงานก็จะง่ายมากขึ้น พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดช พูดว่ามีความเห็นว่าคดีนี้คนร้ายทำงานเป็นทีม และมีเวลาเตรียมการมาก เพราะทำงานคนเดียวทำไม่ได้ อีกทั้งตนมองว่าไม่ควรพักคดี วิธีการคือควรมาเริ่มต้นใหม่ ควรที่จะขอพนักงานสอบสวนฝีมือดีจากกองปราบ และควรตั้งเงินรางวัลให้สูงเข้าไว้ มีการจัดฉาก เชื่อ แบกเด็กขึ้นเขาทำคนเดียวไม่ได้ คนในครอบครัว รู้เรื่องนี้ดี